ผ่อนไปประมาณ สอง ปี ตอนนี้ค้างชำระหลายงวด อยากได้รถตู้มือสองแทนสามารถ turn กันได้ไหมครับนะครับเรียกว่าเช็คไปนี่น่าจะโดน reject หรือว่าเด้งตั้งแต่ด่านแรกแน่ๆ มันก็คือการที่จะต้องยอดหนี้ของรถคันที่เรายังผ่อนอยู่เนี่ยไม่เกินราคาที่ผู้ซื้อจะรับซื้อได้นะครับตอบคำถาม FC กับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจคำถามในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ B Bank โอกรัตนะครับสำหรับคำถามคำถามจากคุณ B Bank นะครับถามมาว่าผมดาวรถมือสองมาผ่อนไปประมาณ สอง ปี ตอนนี้ค้างชำระหลายงวด อยากได้รถตู้มือสองแทนสามารถ turn กันได้ไหมครับ หรือมีวิธีไหนแทนไหมครับอ่าคำถามนี้ดีมากๆเลยนะครับเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะยังผ่อนรถอยู่นะฮะก็อาจจะยังมีคำถามว่าระหว่างที่ผ่อนเนี่ยจะเปลี่ยนรถได้ไหมจะไปแลกรถได้ไหมหรือจะขายได้ไหมนะครับในกรณีทั่วไปเนี่ยถ้าคุณ B Bank ผ่อนตรงผ่อนไม่มีล่าช้าอะไรเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับที่สามารถที่จะไป turn กับคันใหม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าทุกกรณีที่จะ turn ได้นะครับอันนี้พูดถึงว่าในกรณีสมมุตินะว่าคุณ B Bank ผ่อนปกติไม่มีล่าช้าก่อนนะฮะกรณีที่จะสามารถ turn ได้เนี่ยมันก็คือการที่จะต้องยอดหนี้ของรถคันที่เรายังผ่อนอยู่เนี่ยไม่เกินราคาที่ผู้ซื้อจะรับซื้อได้นะครับเช่นรถที่คุณ B Bank ผ่อนอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่าเอาเข้าเต็นท์ไปแล้วจะไป turn กับคันใหม่ในเต็นท์ก็ดีหรือว่าจะไปขายให้เต็นท์อย่างเดียวก็ดีเนี่ยสมมติเต็นท์ตีราคามาคันเนี้ยสามแสนบาทแต่ปรากฏว่าหนี้มันเกิน สามแสน อันเนี้ยยังขายไม่ได้เลี้ยง turn ไม่ได้เพราะว่าหนี้มันเกินเกินกว่าที่ผู้ซื้อเขาจะรับได้นะครับแต่ถ้าเต็นท์ตี สามแสน ปั๊บแต่ยอดหนี้ของคุณ B Bank เนี่ยมันต่ำกว่าสามหรือไม่เกินสามเช่นเขาตีให้รถคุณเนี่ย สามแสน แต่ว่ายอดหนี้มันแค่ สองแสน สองแสนห้า อันนี้ก็ตีว่าคุณ B Bank ยังขายได้นะครับเพราะว่าขายโดยที่ยอดหนี้ต่ำกว่าเนี่ยมันจะเหลือเงินนะครับนะสมมุติว่าคุณ B Bank มีรถคันหนึ่งเข้าไปตีสมมติเป็นรถเก๋งอะไรสักอย่างหนึ่งมาตีนะเสร็จทางเต็นท์บอกว่ารุ่นนี้รับได้ สามแสน นะอ่าแต่ว่าหนี้ที่คุณ B Bank เนี่ยมีมีแค่ สองแสน นั่นเท่ากับว่าคุณ B Bank เนี่ยจะเหลือเงินกลับไป หนึ่งแสน ซึ่งไอ้ หนึ่งแสน ตรงนี้แหละสามารถเอาไปดาวคันใหม่ได้อันนี้เป็นเพียงตัวเลขสมมุตินะครับอันนี้คือกรณีแรกที่ผ่อนปกติไม่มีล่าช้าอันเนี้ยทำได้นะครับแต่จะทำไม่ได้ก็คือยอดหนี้เกินนะครับเกินกว่าที่ทางผู้ซื้อเขาตีราคาให้อันนั้นก็อาจจะยังต้องผ่อนไปก่อนนะครับแต่ในกรณีนี้คำถามคุณ B Bank เนี่ยเขาระบุมาเลยนะว่าค้างชำระหลายงวดเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกไม่ได้นะเพราะว่าค้างชำระหลายงวดนี่แปลว่าเครดิตบูโรน่าจะไม่ดีแล้วนะครับเรียกว่าเช็คไปนี่น่าจะโดน reject หรือว่าเด้งตั้งแต่ด่านแรกแน่ๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะฮะสำหรับใครที่ยังผ่อนแล้วก็พยายามผ่อนให้ตรงนะครับอย่ามีล่าช้าเพราะว่าถ้ามีล่าช้าขึ้นมานี่โอกาสในการจะไปเปลี่ยนรถหรือจัดไฟแนนซ์ซ้ำหรือว่าเอาไปแลกออกรถคันใหม่จะไปจัดไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยาก นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้คุณ B Bank โอ๊กกรัดได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าท่านชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ หรือใครมีคำถามที่อยากรู้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องรถ อย่าลืมร่วมสนุกกับเรานะ ส่งคำถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย ถ้าคำถามไหนถูกใจทีมงานและได้รับเลือกมาในช่วงตอบคำถาม เอฟ ซี นะฮะ เรามีเสื้อยืดสุดเท่นะครับ ส่งให้ฟรีถึงบ้านท่านเลยนะครับอ่ะสิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที มีเพื่อนฝูงพี่น้องหรือคนรู้จักอยากขายอยากตีราคาก็ส่งรูปรถมาตีราคากันได้เลยนะครับ ที่ ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงตอบคำถาม เอฟ ซี ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม